เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น นิสสันนะครับนิสสันปีศูนย์สามครับเครื่องดี เกียร์ออโต้บอดี้ดีไม่มีชนหนักนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆเลยครับราคาถูกด้วย สามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์พร้อมใช้พร้อมเที่ยวเดินทางไกลได้สบายรถก็ยังสวย หลังคาไม่ผุครับสีสันยังเงางามยางอะไหล่ไม่แรงอุปกรณ์มีให้ คุ้มๆเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในก็สะอาดสมบูรณ์ครับเบาะหนังไม่ขาด ห้องเครื่องเดิมๆเล่มเอกสารครบภาษีหกแปดนะครับภาษีขายเอาไปต่อได้ปกติครับต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ รถอยู่ฉะเชิงเทรานะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ